สวัสดีครับ คุณอยู่กับเออร์ดิเกมนะครับมีพี่ๆน้องๆหลายคนนะฮะขอมาว่าให้ทำอันดับหนึ่ง ที่มีพลังเยอะที่สุดในเมืองไทยนะฮะ เอาเป็นว่าผมแถมให้ผมจะทำอันดับ1และอันดับ2นะตอนนี้ผมอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์84นะครับขอบคุณข้อมูลจากคุณแมวทมินนะฮะในกิลด์ผมนั่นเองนะครับเขาบอกว่าอันดับ2เนี่ยอยู่ในเซฟ84นะเราเข้าไปดูกันในหอคนดัง นี่นะฮะชื่อคุณ กิลกาเม่นะฮะมาดูพี่แกพลังลบเท่าไหร่นะฮะ อันนี้คือ 6,000 ล้านเนี่ยคือเกินไปแล้วนะ 10,000 นะครับ 6,000 ล้านนะฮะเยอะมากๆเลย โคตรเยอะอะเยอะกว่าผมไม่รู้กี่เท่าอะผมพลังแค่ประมาณ 2,900 900 ล้านเองนะมาดูทัพพี่แกกัน มีใครบ้างนะครับมีเล่าปี่อันนี้ก็จกก๊กนะครับ มีโจจู โอ้โหบวก9นะครับ มี เตียวก๊กบวก9อันนี้คือ7ดาวเลยนะครับ โอ้ของทองทั้งตัวเลยเรียกว่าอันนี้เป็นก๊กขุนพลนะครับ มีเตี่ยวเซี่ยวนะครับ7ดาวเหมือนกัน มีกาเซียบวก9ก็คือขั้น9นั่นเองนะฮะ7ดาวครับ โอ้โห พี่แก7ดาวทุกตัวนะฮะดู ของทองหมดเลย แต่ต้องบอกนะฮะว่าเซฟ84เนี่ยเปิดหลังเซฟ81นานมากๆนะฮะ เรียกว่าโอ้โหพี่แกแม่งมาแป๊บเดียวอนาคตผมว่าแม่งมีสิทธิ์แซงอันดับ1ของเซฟ1แน่นอนนะ ตัวแม่งโหดมากอะมาดูสัตว์เทพแกนะครับ โอ้โห เย็ดเค แรดนะครับแรดทองเนี่ย แม่งเต็ม limit เลย7ดาว โอ้โหนกทอง7ดาว แม่งเติมไปเกือบกี่ล้านวะเนี่ย โอ้โหโหดจริงๆ โหดโคตรโคตร โอ้โหโหดแมวตายควายล้มเลยนะฮะแล้วนี่คืออันดับ2นะครับ ของประเทศไทยนะฮะย้ำนะฮะอันดับ2ของประเทศไทย คือพูดง่ายๆเนี่ยอันดับ2อันดับ3อันดับ4อันดับ5นี่คือไอ้เหี้ยแม่งพลังต่างกันแบบ เย็ดเข้ต่างกันแบบสิ้นเชิงอ่ะพี่แกแม่งคงไม่ให้กิจกรรมอะไรใครเลยมั้งเนี่ยฮะคุณกิวกาเม่เนี่ยฮะโอ้โห โหดจริงๆยอมนะแล้วเราไปดูอันดับ1กันต่อดีกว่าครับผม อ่ะเรามาอยู่กันที่เซฟ1แล้วนะครับเรามาอยู่อันดับ1ของประเทศไทยนะครับว่าคุณพี่แกพลังเท่าไหร่นะครับ คุณตามใจนะครับโอ้โหนี่ขนาดอันดับ2ของเซฟเขาแม่งยัง 8,000 ล้านเลยอะ โอ้โหเหี้ยโหดมากเลยนะ มาดูพี่เขากัน ในตัวนี่นะ ต้องบอกว่าพลังแกเนี่ย ห่างจากอันดับ2อันดับ2เนี่ย โอ้เยอะอยู่นะ ประมาณ 2-3 พัน 2-3 พันล้านได้อะเยอะมากเลย มาดูตัวพี่แกกัน อ่ะ ผมไล่เลยนะ อันนี้ตัว ไล่ตั้งแต่ตัวล่างแล้วกันนะ กุยแจนะฮะ7ดาวนะครับ ของทองหมดตัวเลยนะครับ ซุนฮกนะฮะ ของทองหมดตัวเช่นกัน7ดาวนะฮะ กูซูมาอี้นะฮะ โอ้โห ของทองทั้งตัว7ดาวนะครับ โอ้โห นอกจากนั้นนะครับ นี่ โอ้โห ทองจริงๆ ทองแบบวิบยับยิบยับเลยนะ เตียวอุยนะฮะ ทองนะครับ ทั้งตัว ตัวละครก็7ดาว โอ้โห หมาเฉียวนี่ก็7ดาว มาดู สัตว์เลี้ยงกันบ้างนะฮะ สัตว์เลี้ยง โอ้โห เฮียพี่แกปาเข้าไป เลเวลแล้วครับ สัตว์เลี้ยงแก100กว่าทุกตัวนะฮะ นอกจากนี้ยัง7ดาว เกือบหมดนะฮะ ยกเว้นหมาป่านี่ตัวเดียวเองนะ มัน โอ้โห พี่แกโหดมากๆเลยนะ โอ้โห โหดจัดอะ โหดจัดประหลัดบอก เลเวล101นะฮะ โอ้โห โคตรโหด โหดเหี้ยๆนะฮะ สุดๆจริงๆนะ และนี่นะฮะทำตามคำเรียกร้องของแฟนคลับเอาดิเกมนะฮะ อันดับ1และก็อันดับ2นะฮะ ต้องบอกว่า ผมไม่รู้ว่าพวกเขาเติมกันไปเท่าไหร่ แต่ผมเชื่อว่านะครับ หลักครึ่งล้านแน่นอนนะฮะ โห เอาเป็นว่าคลิปนี้นะฮะ จบลงแล้ว ใครที่ชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม